หัวหน้าส่วนราชการที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้นะครับคึกคักเป็นพิเศษนะครับ เนื่องจากว่างานประจำ
มีภูมิปัญญาท้องถิ่นและวิถีชีวิตที่เป็นการดำรงชีวิตร่วมกับทรัพยากรทางธรรมชาติใจต่อสภาพสังคมและวัฒนธรรม
เป็นดอกกุหลาบ
เรามาขายดอกไม้ข้างต้น
เท้าที่เราสวมใส่
ครับผม เป็นนางแบบดอกไม้จากท่านนายกเหล่ากาชาติจากท่านผู้ว่าท่านอดีตพนักงานจังหวัดคุณพี่ฝนจริญญา โอ้โหครับเรียนเชิญครับ รับดอกไม้เปิดช่วงนี้สองนาที
สองนะ
แล้วซื้อแล้ว
อยู่แล้วเหรอ
อ่าซื้อแล้วครับ ทีมงานเมื่อกี้ด้วยความรีบร้อน
เป็นยังไง
FC สสอัตพลขอเสียงหน่อยเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เพื่อน
ท่านรองกิติภพโอ้โห
นอนฟรีหนึ่งห้อง
อ่าครับเข้าใจคุณนอนห้องเก็บของได้ยังไงล่ะ ครับ
มอบดอกไม้เป็นกำลังใจ คุณนายผิงบอกว่าดูชุดไปแล้วต้องไปตัด
ครับผม ตอนนี้นายแบบนางแบบกิติมศักดิ์จับตาดูคู่นี้
ผู้ไหน
นี่พระเสื้อสีทองสวยๆ ท่านอัตพลท่านพัฒนัน
อัปสรารามาดา
ท่านสสจกาศแล้วก็
ท่านสอสอท่านพานิช
ครับ
เรียบร้อยนะคะ ดอกไม้ ที่เปรียบเสมือนแฟนเก่าของดิฉัน
โอ้
เราสองคนเคยคุยอย่างไม่ดี
อย่าสลับคู่นะครับ
ท่านรองกิติภพเกือบมาจากมือคุณนายนิ่มแล้ว
นำอำเภอ ว่านะครับต่อไปของพี่เลี้ยงเหล่ากาชาติครับ มาในชุดครุยสั้น
ลักษณะของคุยสั้นนิยมสวมทับเสื้อคอตั้งแขนจีบตัดด้วยโครงสร้างแขนกระดุมคุยสั้นพัฒนารูปแบบให้มีความเหมาะสมกับภารกิจประจำวัน นิยมตัดเย็บด้วยผ้าลูกไม้เพิ่มความหรูหรา
เครื่องประดับถือเป็นสิ่งสำคัญในการแต่งกายวัฒนธรรมของคนชุดบาบาคือปิ่นตั้งและกรอสังครับ
มวยผมทำจากทองคำประดับเพชรลูกหรือเพชรซี่
ต่างหูห้อยระยะหรือหางหลงประดับเพชรลูกหรือเพชรซี่ครับ
สร้อยคอยาวลดหลั่นไหลหนึ่งในผ้าระดับไทยที่ได้รับความนิยมผ้าประดับเพิ่มสีม่วงชมพูทั่วทั้งชุดทำให้ชุด มีเสน่ห์หรูหราความน่ารักอ่อน
บัญชานะครับเด็กหญิงสิริรัตน์เพชรบัว
ขอบคุณห้องเสื้อเฟบิกทาว
ตัดเย็บโดยคุณวันเพ็ญปานแก้วและคุณชนันทิดาพี่บุตรผลครับ
ดอกไม้มา
สวยงาม
ครับที่มีเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ให้กับจังหวัดพังงามาโดยตลอดนะครับ รวมถึงนะครับที่ขาดไม่ได้คือคนเป็นเจ้าภาพนะครับไม่ใช่เจ้าภาพไอ้ผู้ว่าเป็นเจ้าภาพนะครับ ซึ่งมันทำไม่ได้หรอกครับคนเดียว แต่ถ้าทุกท่านนะครับรวมร่วมมือร่วมใจกันนะฮะท่านก็จะเห็นนะครับว่าพลังนะครับในการความสามัคคีที่เรากระทำวันนี้ท่านเห็น。